ชิมน้ำก่อน
นี้เรามากิน ตำมาม่ากันค่ะ นึกอยากกินแต่ว่า ไม่มี เครื่องใส่
แค่ชิมรสชาติแล้วก็รู้แล้วว่าต้องเตรียม
นี่ไงน้ำนี่ไงลูก
โอ้รู้รู้แล้วต้องเอาน้ำเปล่าควบแม่
เอาน้ำเปล่าควบอืม
ใช่เอาน้ำเปล่าควบ ตกใจหมดเลย โอ้ แม่จ๋ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม
มาแล้วเอาน้ำเปล่าควบคุมมาแล้ว
อืม อืม
ใช้มือไม่เกรงใจเลยนะ กิน แซ่บหลาย
อืม อันนี้เขาไม่เผ็ดของณิชาในถ้วย
Enjoy ครับผม เออเอามาใส่จาน ดูสีในจานกับสีอันนี้สิแตกต่างกันมาก ทำใจก่อนทำใจก่อน
เป่า
อืม
อืมเป็นไง
เผ็ดอะ
เอาปูอัดไหมปูอัดเย็นนะ
ไม่เอา
เอาเผื่อไว้อันนึง มันเย็น จ๋า อะไรลูก
ข้อนั้น
เอามาผสมไหม เอาไหม อืม อืมกินต้นน้ำผสม
อือหือร้อนมากเลย ยิ่งร้อนยิ่งเผ็ดอ่ะ
จริงเหรอ อันนี้เอาปูอัดใส่ไว้ปูอัดมันเย็นจะได้ช่วย
เอาน้ำแข็งปะ
ไม่เอาไม่เอา ปูอัดมันเย็น
เอาช้อนนี้ โอ้โหพอแล้ว
ปูอัดมันเย็นอ๋อเย็นแล้วลูก น้ำ
มีน้ำซอสปะ
นี่เราอยู่ตรงนี้ โอเค
จิ้มนิดนึงพอ
จิ้มนิดนึงพอ อืม
แม่เปิดพัดลมดิ เปิดพัดลมได้ไหม
อืม ร้อนเลยเหรอ
แม่ของน้อง
อืมจิ้มน้ำซอสก็ได้เอาหน่อยๆเดียวพอ น้ำมันอยู่ในเส้นหมดแล้วน้ำเผ็ดอ่ะ ใช่ป่ะ
อือฮึ
แค่กระจิ้มมันดูดเส้นมันดูดเส้นมันก็จะจี๊ดจ๊าดใช่ไหม
มันดูด อ่า
ชาก็จะสู้ไม่ไหวใช่ไหมคะ
อืม อร่อย
อืมอร่อยจิ้มจิ้มเอาเนาะ
จิ้มจิ้มได้
อืม
จิ้มจิ้มคือไม่เผ็ดเลย
อืม
ก็เผ็ดพอประมาณแหละแต่ว่าก็ทนได้
อืม
แต่ว่าไอ้เส้นเนี่ยเผ็ดมาก
เอาเส้นนี้ไปคลุกไหม
เอามานิดเดียวแล้วมาคลุก กินด้วยกันแล้วอร่อย ปูอัดไม่อร่อย
เหรอหนูชาไม่ชอบไปเดี๋ยว คนชอบเขาบอกอร่อยใช่ปะล่ะ คนชอบเขาก็บอกอร่อยเอาวางไว้วางไว้เดี๋ยวแม่กินเอง แม่ใส่ไว้ให้เส้นนิชาได้เย็นไง
เผ็ด เริ่มจิ้ม เมื่อไหร่นะโตจะมาแล้วกินอ่ะ ต้องการน้ำหวาน
อืม
เขาบอกว่าน้ำหวานช่วยได้ดี
เอาไหมน้ำเนี่ยแม่เอียงน้ำให้ละ
เพราะน้ำหวานช่วยได้ดีจริงแต่ว่าตอนนี้แสบปากนะ เนื้อกล้องปากแดงเลยอะ ไม่ไหวแล้วอะเผ็ดอะ
ก็กินอย่างนี้จ้ะ ไม่ต้องจิ้ม
มันร้อนไง
มันไม่ร้อนแล้ว
มันยิ่งร้อนแล้วมันยิ่งเผ็ดไม่เข้าใจอ่ะ เลียน้ำแข็งไปเรียบร้อย
ไม่ร้อนแล้ว
แล้วเผ็ดอ่ะ
ไปเอาลูกอมมาอม ไม่ต้องโวยวายเนี่ยหายร้อนแล้ว
ไม่ใจเย็นไม่ใจเย็นแล้ว
อืม
อ่ะ อ่า